รู้ไหมว่าทำไม ดัชเชสเคท จึงทรงสามารถคุมน้ำหนักของพระองค์อยู่ที่ประมาณ 55-59 กิโลกรัม ซึ่งสมดุลกับส่วนสูง 175 เซนติเมตรมาได้ตลอด แม้จะทรงพระครรภ์มาแล้ว 3 ครั้ง เพราะพระองค์ทรงมีเคล็ดลับสตั๊ฟฟ์รูปร่างให้สมส่วน บอกเลยว่าสาวๆทำตามได้ไม่ยาก อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าการออกกำลังกายคือวิธีการลดน้ำหนักง่ายๆ และรักษารูปร่างให้ perfect อยู่เสมอ ซึ่ง ดัชเชสเคท เองก็โปรดการออกกำลังกายอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโยคะ วิ่ง ว่ายน้ำ เล่นเทนนิส ตีแบดมินตัน ปั่นจักรยาน พายเรือ และทรงเล่นเครื่องออกกำลังกาย โดย ดัชเชสเคท เองจะทรงออกกำลังกายวันละ 1 ชั่วโมงทุกวัน และสูตรลดน้ำหนักที่ทำให้พระองค์ทรงสามารถลดน้ำหนักได้มากถึง 13 กิโลกรัม ภายในระยะเวลา 3 เดือน หลังทรงมีประสูติการพระโอรสและพระธิดาก็คือ การเลือกเสวยอาหารแบบโลคาร์บ หรืออาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตให้น้อยที่สุด และทรงออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย โดยเน้นเสวยแป้งให้น้อยที่สุดหรือไม่เสวยเลย และเสวยอาหารที่มีโปรตีนเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้พระองค์ยังโปรดเสวยอาหารประเภทเนื้อสัตว์ อาหารทะเลและผักสดชนิดต่างๆ ให้เกิดความสมดุลกันด้วย ซึ่งหลายคนคงอยากรู้ว่าการทานโลคาร์บแบบ ดัชเชสเคท นั้นต้องทานอะไรบ้าง เริ่มต้นด้วยอาหารประเภทโปรตีน จะต้องทานเป็นเนื้อสัตว์ที่ไร้ไขมัน และเลือกทานเฉพาะไข่ขาวเท่านั้น การทานอาหารแบบนี้จะเป็นสูตรสำหรับ 2 วันหรือ 7 วันก็ได้ และทานเนื้อสัตว์ไปพร้อมๆกับผักใบเขียว เช่นผักกาดหอม กะหล่ำปี ผักโขม เป็นต้น หลังจากที่เริ่มลดน้ำหนักไปสักพักอาจจะเริ่มถอดใจ และร่างกายอาจจะต้องการแป้งบ้าง อนุญาตให้ทานขนมปังจำนวน 2 แผ่นกับผลไม้ และชีสเป็นระยะเวลานาน 5 วัน แล้วหยุดกลับมาทานแบบโลคาร์บเหมือนเดิม งดทานอาหารจังฟู้ดและขนมขบเคี้ยวต่างๆไปได้เลย เพราะนอกจากไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้ว ยังเป็นตัวเร่งให้น้ำหนักเพิ่มด้วย และนอกจากอาหารประเภทโลคาร์บแล้ว พระองค์ยังทรงเลือกเสวยอาหารประเภท raw food ควบคู่ไปด้วยเช่นเดียวกัน โดยอาหาร raw food นั้นคืออาหารที่ทำจากผักสด ผลไม้สด และต้นอ่อนของเมล็ดพืช ซึ่งจะไม่ผ่านการใช้สารเคมี อีกทั้งยังไม่มีแป้งและน้ำตาล รวมถึงวิธีทำจะใช้ความร้อนไม่เกิน 46 องศา เพื่อรักษาวิตามินและเกลือแร่ให้อยู่ในอาหาร ซึ่งอาหาร raw food จะช่วยเรื่องสุขภาพ บำรุงผิวพรรณและเล็บให้แข็งแรง โดยอาหาร raw food ที่พระองค์โปรดคือ เซบีเช่ โกจิเบอร์รี่ กัตปาโช สลัดแตงโม นมอัลมอนด์ และสลัดเลบานิส ทั้งหมดนี้คือสูตรลดน้ำหนักแบบ ดัชเชสเคท ไม่ยากใช่ไหมล่ะ สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักลองทำตามดูได้นะคะ รอบหน้า แพรวจะมีเรื่องอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ